สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาชมเหมืองจ้า เหมืองที่เขาขุดทอง อยู่คาวกูรีจ้า เวสเทิร์นออสเตรเลียจ้า อันเหมืองอันนี้ที่เขาขุดเนี่ยจ้า ใช้เวลาประมาณ 31 ปีแล้วเด้อจ้า เขาสิขุดซุมื้อ ทำงานซุมื้อจ้า เขาสิมีกะกลางวันกะกลางคืน บ่มีมื้อหยุด วันสำคัญหยังก็บ่หยุดจ้า ทำงานเหมือง ทำงานมื้อละ 12 ชั่วโมงจ้า แต่ว่าพวกทำงานเหมืองเนี่ย ค่าแรงเขาก็แพงจ้า ชั่วโมงหนึ่งอะอย่างต่ำ 38 ดอลลาร์ เนี่ยค่ะ เขาขุดมาเป็นเวลา 32 ปี เห็นบ่จ้า เห็นก้นเหมืองที่เขาขุดฮอดบ่ มื้อนี้ลมๆ จ้า ลมๆ จ้า มื้อนี้ พี่น้องเห็นไอ้รถบ่จ้า พู้นล่ะ รถเขาทำงานจ้า เขาสิหมุนเวียนขึ้นไปพู้นล่ะจ้า คันหนึ่งขึ้น คันหนึ่งลง เขาสิหมุนเวียนกันมา ขนหินขึ้นไป พวกระเบิดหินเขาก็สิระเบิด พวกมาตักก็มาตักจ้า นี่จ้า เป็นหมู่บ้านที่ว่าเขามาพ้อแล้วเขาเอาญาติพี่น้อง เอาหมู่เอาพวกมา จนมากลายเป็น 100 200 เป็น 2,000 ครอบครัวจ้า มาหาทองอย่างเดียวเลย เพราะว่าเมืองนี้มันมีแต่หินนะจ้า ต่อมา ปีต่อมา หลายปีต่อมาจ้า ก็มีไอ้คอมพานี บริษัทขุดเหมืองเข้ามา จากกลุ่มนี้จ้า ก็เลยกลายมาเป็นเหมืองอันเมื่อกี้นี่เด้อจ้า ที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ อันนี้เป็นนิ้วมือหรือว่าเป็นแข้วของไอ้ที่จก ที่เขาตักดินเด้อจ้าเนี่ย เขาสิมีแข้วประมาณสี่ หกแข้ว หกเล็บเนาะจ้าเนาะ เอิ้นแบบเข้าใจนั่นล่ะ บาดนี้อันหนึ่งเนี่ยจ้า ฟันแข้วของอันหนึ่งเนี่ย มันสิประมาณ 1,300,000 ดอลลาร์เด้อจ้า อันหนึ่งนี่ บาดนี้เพิ่นใช้ตักหินแต่ละเทื่อบ่จ้า จกหินมาเทื่อหนึ่งน่ะ มันสิได้ประมาณ 70,000 กิโลจ้า บาดนี้เพิ่นสิตักสี่เทื่อจ้า เอา 70,000 คูณสี่เที่ยว เอามาใส่กระบะรถแทรกเตอร์ รถแมคโคร รถดัมเนาะจ้าเนาะ น้ำหนักก็สิประมาณ 280,000 กิโลแต่ละเที่ยวจ้า ที่นำหินไปเทไปถิ่มเนาะจ้า อันนี้เขาเอิ้นไซส์ 32 ว่าซั่นจ้าเนี่ย อันนี้เป็นข้างหน้า เป็นข้างหน้ามือจก อันนี้เป็นกระบะรถดัมพ์ที่เขาตักหินมาใส่นะจ้ะ ที่รับน้ำหนัก 40,000 กิโลนะจ้ะ แต่ละเที่ยว ก็สิเห็นบ่ชัดแน่เด้อจ้ะ เพราะว่าเขากั้นตาข่ายไว้ ก็ต้องขออภัยพี่น้องทั้งหลายเด้อจ้ะ อันนี้เป็นหลังคากระบะที่เขาติดกับรถนะจ๊ะ จ้า สำหรับคลิปนี้นางก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ นางสิไปซื้อไอศกรีมกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามรับชม คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเด้อจ้า สวัสดีจ้า